เกิดมาเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินนะใบบริสุทธิ์พอดีเราอาจจะห่างเหินวงการนี้ก็ได้ก็เลยไม่ได้ยินรู้ว่าเขามีการคุมประพฤติมีอะไรนี่รู้แต่ไม่รู้ว่าต้องได้มีใบบริสุทธิ์ มันจะบริสุทธิ์ได้ไงพี่น้องใบบริสุทธิ์คือคนที่เข้าคุกติดคุกแล้วพอจะออกมานี่ค่ะได้รับอภัยโทษแล้วก็ออกมาเขาก็มีใบบริสุทธิ์ให้รู้ว่าคุณเนี่ยพ้นโทษแล้วไอ้เนี่ยไม่เคยเข้าคุกเลยแล้วจะมีใบบริสุทธิ์ไปทำไม อะไรคุณป้า คุณป้าไม่ใช่อะไรหรอกมานั่งใกล้ๆจะได้ตะโกนแล้วเราได้ยิน ถ้านั่งไกลเดี๋ยวไม่ได้ยินนะคะมีส่วนร่วมเสมอเลยเวทีเราเนี่ย น่ารักมากนะคะ ทำให้เราพูดพูดไปบางทีลืม ก็ช่วยให้เรานึกได้บางทีเราพูดพูดไปท่านพูดแทรกไม่ลืมก็ช่วยให้เราลืมก็ได้ นะได้ทุกอย่างเลยอเนกประสงค์มากเลยนะคะ ถ้าท่านท่านจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย ข่าวสารต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เรางงได้เหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงกันแน่ ทักษิณนี่ก็วุ่นวายไม่เลิก เดินทางไปนู่นไปนี่ อย่างตอนที่เขาเลือกตั้งนายกอบจที่ปทุมก็ไปก็ไปสร้างปัญหาให้กับผู้สมัครนั่นแหละเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยนายกอบจคนเก่าเนี่ยเดิมทีเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นลูกน้องทักษิณนั่นแหละเขาก็บอกว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้ พอมาถึงตอนนี้เนี่ยไม่ให้น้องคนนี้ละไปเชียร์อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตซึ่งเป็นอดีตนายกอบจ แล้วก็คนนั้นก็ได้นะคะเป็นนายกอบจ แต่ขอโทษ ได้ก็จริงแต่โดนคดี โดนคดีทุจริตสมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาเป็นนายกอบจอยู่แล้วน้ำท่วมซื้อถุงยางชีพนะทุจริต ถ้าทุจริตแล้วเขาก็บอกว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยต้องพ้นตำแหน่ง อย่าไปว่าเขาสิดิฉันยังไม่ว่าเลย นะคะ ทีนี้ตอนนี้ก็ยังมีปัญหามีปัญหาก็คือว่า พวกนี้เนี่ยทำเหมือนตัวใหญ่เหมือนใจใหญ่จริงๆแล้วใจแคบ ท่านเห็นข่าวใช่ไหม ท่านเห็นข่าวใช่ไหมคะว่า วันอยู่บำรุงกับพ่อเขาก็ไปหาบิ๊กแจ๊ส เพราะเขาคุ้นเคยกันมาก่อน ในขณะที่ทักษิณเนี่ยเชียร์เชียร์นายกชาญ แค่นี้แหละค่ะโกรธ ข่าวก็คืออุ้งอิงเนี่ยก็เรียกวันเนี่ย ลูกตัวลูกชายเนี่ยนะคะมาพบแล้วคงต่อว่าอะไรมากมายเมื่อวานวันก็ออกมาประกาศแล้วขาขอลาออกจากพรรคเพื่อไทย สุดท้ายเขาก็อยู่กันไม่ได้พี่น้อง พอเขาลาออก ก็อูต่อว่าออกมาแก้ตัวกันใหญ่เลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเขาไม่ไล่พ่อหรอกไม่ไล่คุณเฉลิมหรอก เฉลิมไม่อยู่สักคนหนึ่งแล้วจะรู้สึกให้เฉลิมออกมาด่าทักษิณสักทีหนึ่งด่าใครก็ตามแล้วคุณก็จะรู้สึก ถึงตอนนี้ก็ไม่ไล่แล้วคนที่ออกจากพรรคไปก็มีวันคนเดียวนะคะแต่วันคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ ฤทธิ์สงจะเป็นยังไงเพราะเป็นพวกเดียวกันไงก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วใครจะอยู่มันจะมีข่าวอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆ แล้วก็อ่าไปไปปทุมแล้วมีข่าวทักษิณไปสุรินทร์เพราะว่า นายกไปสุรินทร์ ทักษิณก็ไป นายกไปท่านเห็นรูปไหมถ้าท่านเข้าไปดูในในคลิปเนี่ย นุ่งกางเกงยีนไปทำพิธีเปิดกรวยเนี่ยพิธี เขาเรียกพิธีอะไรเนี่ย ต้องไปเปิดกรวยเปิดกรวยนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะพอไปเปิดกรวยเนี่ยนุ่งกางเกงยีนอ่ะ โอ้ยก็ให้คนอื่นไปทำแทนซักก็ได้ ดีกว่าไปทำอย่างเงี้ยไม่เคารพนับถือเลยราชประเพณีเนี่ยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฉลองวัน วันพระราชสมภพของในหลวงรอสิบใช่ไหมคะก็จะมีทำพิธีที่โน่นที่นี่นุ่งกางเกงยีนเดี๋ยวเห็นนึกว่าไม่ใช่นะคะพออ่านดูแล้วยังต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่ง แล้ว แล้วก็จะมีภาพของทักษิณ ไปงานไปวัดแล้วมีงานบวชเณร ท่านเห็นรูปไหม นั่งบนเก้าอี้พระนั่งกับพื้นนะพี่น้อง อะไรคนขนาดรุ่นนี้แล้วไม่รู้อะไรควรไม่ควรเหรอ โดยปกติแล้วเนี่ยในหลวงเจอพระยังกราบเลย ไอ้นี่คุณเป็นใครอ่ะ แล้วคุณก็นั่งบนบนเก้าอี้ แล้วก็พระนั่งกับพื้น ฮะ อ๋อพระค่ะนะคะนั่นแหละก็คือมันมันไม่ถูกอ่ะจริงๆเรื่องนี้เรื่องเล็กน้อยมากเลยนะเพียงแต่ว่าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณต้องทำให้เป็นตัวอย่างแล้วคุณต้องยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งที่ควรหรือไม่ควรคุณต้องไม่ทำเรื่องแบบนี้ หรือว่าคุณไม่อยู่เมืองไทยสักสิบเจ็ดปีคุณก็เลยลืมเหรอ รู้สึกว่ากลับมาก่อนที่จะไปนี่นะคะ ไม่ใส่ใจวัฒนธรรมประเพณีไม่ใส่ใจเรื่องเหล่านี้เลย ถึงได้โดนข้อหา ที่เข้าไปไปทำพิธีในวัดพระแก้วก่อนที่จะถูกต้องออกไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่กลับมาเนี่ย ไปนั่งในวัดพระแก้วไปนั่งในที่ที่ใครก็นั่งไม่ได้ ยกเว้นในหลวงองค์เดียวเท่านั้นเก้าอี้ตรงนั้น อุตส่าห์ไปนั่งแปลว่าอะไร อย่าบอกนะว่าไม่รู้ดิฉันก็ต้องเดาว่าอยากเทียบบารมีใช่ไหม พอนี่ก็เหมือนกันไปเจอพระใครๆเขาก็นั่งโอ้ต่อให้เป็นเจ้านายขนาดไหนก็ตาม พระอะไรก็ตามนะคะ ก็ต้องไหว้ อันนี้ก็นั่งอยู่บนบนเก้าอี้ให้พระนั่งอยู่กับพื้น ลืมหรือไงประเพณีแล้วก็สิ่งที่ถูกต้องแล้วยังอยากอยากจะกลับมาดูแลบ้านเมืองอีกเหรอ แล้วลืมไปแล้วเหรอว่าตัวเองตอนสมัยที่อยู่น่ะ ทุจริตคอร์รัปชันจนกระทั่งอยู่เมืองไทยไม่ได้ ตอนนั้นนี่มีคดีทุจริตมากมายมีอยู่คดีหนึ่งเรารู้เราก็โมโหก็เจ็บแค้น ให้รัฐบาลพม่ากู้เงินรัฐบาลไทยไปเพื่อมาซื้อ ไอ้เครื่องอุปกรณ์อะไรบริษัทของตัวเอง มันทุเรศไหม เอาเงินหลวงเอาเงินรัฐบาลไทยเนี่ยให้รัฐบาลพม่ากู้ยืมเพื่อที่จะเอามาซื้อของตัวเองอ่ะ หาประโยชน์เข้าตัวเองโดยที่เอาเงินหลวงเนี่ย ให้เขายืมไป ช่างทำได้ เป็นผู้บริหารบ้านเมืองแล้วไหนว่ารวยนักรวยหนาหรือรวยเพราะแบบนี้ ก็เลยบอกว่าแล้วพวกนี้พอกันนะคะท่านจะเห็นว่าอย่างอย่างนายกเนี่ย ไม่ค่อยศึกษาหรือยังไงก็ไม่รู้ ท่านก็จะเห็นเมื่อก่อนนี่ใหม่ๆเนี่ยการแต่งตัวแต่งกายถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเลยไปเมืองนอกเมืองนาไปพบ ผู้นำต่างประเทศไม่เคยนึกถึงหน้าตาคนไทยเลยไม่นึกจะรักษาหน้าตาคนไทยเลยใส่เสื้อสีคือสูทเราก็จะเห็นธรรมดาเขาจะถ้าเป็นงานพิธีอย่างเงี้ยเขาจะใส่สูทสีเข้มๆรองเท้าถุงเท้าแต่ไม่มีถุงเท้าแดงแดงข้างเขียวข้างอย่างเงี้ยนะคะ พอมาถึง นั่นแหละแล้วก็ทำไป เนี่ยพวกนี้ที่จริงพูดอะไรไปรู้หมดเลยนะเนี่ย แต่ก็ชอบฟังใช่ไหม ชอบฟังโอ้ย ยิ่งด่าเท่าไหร่แล้วยิ่งชอบ แต่ขอโทษยี่ห้อรัชดาภรณ์ด่าใครไม่เป็น อย่าโหดิ ด่าไม่เป็นพูดความจริง อะไรไม่จริงไม่พูด นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะเห็นว่า เขาเขาไม่พิถีพิถันไม่นึกว่าไม่นึกถึงหน้าตาเราไปต่างประเทศ เขาบอกว่าเขาจะไปขายผ้าขาวม้า แต่งตัวส ขอโทษไม่ใช่ส แต่งตัวเนี่ยโอ้ยแบบ มันไม่เหมาะนะมันไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นสีสันรูปแบบก็ตามแล้วก็รวมทั้งอุ้งอิงก็เหมือนกันเวลาไป แล้ว เพราะฉะนั้นพอมาถึงตอนนี้เนี่ยคิดอะไรได้เราก็ไม่รู้หรือว่าคิดอะไรไม่ได้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่าเขาไปต่างจังหวัดแล้วไปเจอผ้าไหม อยากจะให้นักเรียนไทยเนี่ย เอาผ้าไหมมาตัดเสื้อนักเรียนมันบ้าไหม ผ้าไหมนะคะหนึ่งแพงสองดูแลรักษายาก สามเอามาตัดเสื้อนักเรียนมันจะใส่ได้นานสักเท่าไหร่ดิฉันเนี่ยเป็นคนชอบใส่เสื้อไหมแต่เสื้อไหมตัวหนึ่งใส่ได้สิบปีนะ เพราะว่าเราต้องดูแลอย่างดูแลอย่างดีอะเวลาซักเวลารีดแล้วถ้าเป็นเสื้อนักเรียนถ้านักเรียนชั้นประถมอะมันจะใส่ได้สักกี่วัน คิดได้ยังไงอะ